สวัสดีครับท่านลูกค้า1ซาวโปนครปฐมทุกๆท่านและท่านที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีนะครับ แก้เรื่องแยกเสียง8ลายแล้วเสียงมันสะดุดหน่วงตึ๊ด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 นะครับมันเกิดจากไอ้เจ้า Windows 7 กับ Windows 8 มันประมวลผลไม่ทันมันไม่เหมือน Windows XP Windows XP เราไม่ต้องไปแก้มันเพราะมันจ่าย CPU เต็มที่ของมันเลยพอเป็น Windows 7 Windows 8 มันออกแบบมาให้ประหยัดแบตมันก็เลยคำนวณให้ CPU ทำงานน้อยที่สุดแต่เจ้าโปรแกรมคาราโอเกะมันต้องการพลังงานครับมันเลยไม่พอมันก็เลยเกิดอาการดังว่า ก็แก้ไม่ยากครับคลิกขวาปิดโปรแกรมไปก่อนเลยครับ ออกจากโปรแกรม ทีนี้เราก็มาที่หน้าจอเราคลิกขวาครับ Personalize เนี่ยแล้วก็ Screen Saver Change Power Setting นะครับ ไอ้เครื่องผมว่าแก้ไว้แล้วแต่ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าแก้ตรงไหนนะครับก็มากดตรงนี้ครับ Change Plan Setting ลึกนะครับลึกเข้ามาอีก Change Advanced Power Setting ครับนี่แหละครับถึงและ ให้เรามาดูหมวดที่ว่านี่ตัวนี้ Processor Power Manager Management นี่ไม่ได้ Manager ตรง Minimum เนี่ยแหละครับของเดิมมันจะเป็น 5% Plug-in ก็ 5% นะครับแก้เป็น100ครับ ตรง Maximum ก็แก้เป็น100ครับสังเกตไอ้ตรงเนี้ยต้อง100ทั้งคู่ ถ้าเป็น 5% ก็จะสะดุดแก้ไม่หายนะครับพอจากแก้เสร็จแล้ว โอเค ออกได้เลย นะครับมันก็จะจำแล้วก็ไปเล่นคาราโอเกะตามเดิมนั่นแหละครับ หายห่วงเลยทีนี้ครับวิธีการแก้ให้มันทำงานได้ 100% นะครับสนใจติดต่อนะครับเรื่องโปรแกรมเรื่องคาราโอเกะนะครับจะเป็นชุดแยกลายจะเป็นคาราโอเกะเสียงเล่นสดก็ติดต่อโทร 083-555-2823 1ซาโปนครปฐมนะครับขอบคุณครับ